วันนี้นะครับ
ดูความสามารถพิเศษเครื่องบิน
วันนี้ผมจะมารีวิว Sporter ค่ายพระบาท RC นะครับ นี่สองลำจัดโปรกันมานะครับนี่ลมโคตรแรงลมฝนด้วยนี่ดู ไหนลองดิไป เฮ้ยมันขึ้นง่ายอย่างวะ ยอด
ลงแล้วลงแล้ว
ทัดโกนี่ล่ะ ดูครับลมแรงมากนะครับขอบอก เอาอยู่นะครับ
ลงเป็นคอปเตอร์เลย
ดูดิ ไป ดูอีกรอบนะครับ ใกล้ไป โหดูดิตัดเครื่องแล้วเนี่ย ไปอีกรอบนึง ไปเลย นี่ครับลมแรงนะครับไม่ได้โม้นะครับ นี่ตามลมนะครับนี่ตามลม
ทัดโก มันจะหนีทัดเลย
เฮ้ยอย่าให้มันเข้าโกดังนะ
เข้าครับ
โหดูดิ ขึ้นง่ายลงง่ายครับไม่ต้องห่วง มีปีกล่างแล้วเนี่ยบินยังไงกับเทรนเนอร์เลย
หนุ่มพระบาท RC ครับ
เดี๋ยวดูนะครับ สุดยอด นี่ขึ้นแบบง่ายๆสั้นๆเลย นี่ครับมือบินนะครับ เซียนใหม่นะครับ ลงเลย ตั้งครับ <laughs>
เห็นครับลำที่สองครับ โอ้โห ดู ปาด ฝนตกด้วยครับเนี่ยลงเม็ดแล้วครับ อันนี้มาลงข้างหน้าดิ เฮ้ยมันสู้ลมดีว่ะอาการน้อยอะเนาะ ดูลงเป็นคอปเตอร์เลย เฮ้ย นั่นแหละ invert ด้วย
ดูดิดูตาล่อน
และขนาดสวนลมยังร่อนดีเนี่ย มันไม่หัวไม่ทิ่มเนาะ ช็อตสั้นๆครับช็อต take off Sporter ครับ ของพี่หนุ่มพระบาท RC ครับ นี่ invert โชว์ซะเลย invert ตามลมด้วยนะเนี่ย โอ้โห ไหนมาลงแบบ vertical take off and ลอง vertical take off and landing <laughs> แบบมีทองเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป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  vertical take off and landing เฮ้ยลมแม่งมาข้างหลังแล้วเนี่ย
ลงมาหน่อย นี่อัตราร่อนดีแล้วเนี่ยนะ
vertical take off and landing ดีขนาดตามลมยังไม่ลงอ่ะ ยังไม่ร่วงอ่ะ
ลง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 
vertical take off and landing
ยอด
นะครับถูกใจหลาย